ของทางเพจ
จังหวัดสระแก้วจัดงานวันคล้ายวันสถาปนาจังหวัดครบรอบ 29 ปี
สถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยจังหวัดสระแก้ว
และงานสมโภชศาลหลักเมืองจังหวัดสระแก้ว
นะที่ กำลังทำการ
ประจำปี 2565 วันนี้
ไลฟ์สดอยู่นะคะก็ขอเชิญ
1 ธันวาคม 2565 ณ บริเวณศาลหลักเมืองจังหวัดสระแก้ว นายปริญญาโพธิสัตย์ผู้ว่าราชการจังหวัดสระแก้ว
เนื่องใน
เป็นประธานในงานวันคล้ายวันสถาปนาจังหวัดสระแก้วและงานสมโภชศาลหลักเมืองจังหวัดสระแก้ว
โอกาส วันคล้ายวันสถาปนา
ประจำปี 2565 พร้อมด้วยข้าราชการตุลาการทหารตำรวจ องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น และประชาชนทุกหมู่เหล่า ร่วมพิธีบวงสรวงศาลหลักเมืองจังหวัดสระแก้ว พิธีบวงสรวงพระบรมราชานุสาวรีย์พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่ 5 พิธีบวงสรวงพระบรมราชานุสาวรีย์สมเด็จพระนเรศวรมหาราช อำเภอวัฒนานคร พิธีบวงสรวงพระสยามเทวาธิราชจำลอง อำเภออรัญประเทศทั้งนี้ตามที่พระราชบัญญัติตั้งจังหวัดสระแก้วขึ้นเมื่อวันที่ 1 ธันวาคม ปีพุทธศักราช 2536 เป็นจังหวัดที่ 74 ของประเทศไทย จังหวัดสระแก้วได้กำหนดให้วันที่ 1 ธันวาคมของทุกปี เป็นวันคล้ายวันสถาปนาจังหวัดสระแก้ว ซึ่งความเป็นมาของจังหวัดสระแก้วที่มีความเจริญรุ่งเรืองมาตั้งแต่ในอดีต รวมถึงความสำคัญทางประวัติศาสตร์ในสมัยพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช เมื่อครั้งทรงพระยศสมเด็จเจ้าพระยามหากษัตริย์ศึกได้รับมอบหมายจากพระเจ้ากรุงธนบุรีให้ยกทัพไปปราบปรามความไม่สงบในกัมพูชา ขณะที่ยกทัพมาถึงเขตจังหวัดสระแก้วในปัจจุบัน ได้แวะพักที่บริเวณสระแก้วสระขวัญ ก่อนที่จะยกทัพไปตีเสียมราช และเมื่อยกทัพไปถึงก็สามารถจัดการความไม่สงบในกัมพูชาได้สำเร็จสระแก้วสระขวัญจึงเป็นสัญลักษณ์ถึงความศักดิ์สิทธิ์เป็นสิริมงคล และทางราชการได้นำน้ำจากสระน้ำดังกล่าวมากระทำพิธีถือน้ำศักดิ์สิทธิ์พิพัฒน์สัตยา จึงได้มีคำว่าสระแก้วมาเป็นนามมงคลจัดตั้งขึ้นเป็นจังหวัดสระแก้วในปัจจุบัน เมื่อจังหวัดสระแก้วได้จัดตั้งขึ้น ประชาชนในจังหวัดได้ร่วมมือร่วมแรงร่วมใจจัดสร้างศาลหลักเมืองประจำจังหวัดสระแก้วขึ้น เพื่อเป็นสัญลักษณ์แห่งความจงรักภักดีที่มีต่อสถาบันพระมหากษัตริย์ และเป็นศูนย์รวมขวัญกำลังใจ ความรักความสมัครสมานสามัคคีในหมู่ชาวจังหวัดสระแก้ว และในปีนี้จังหวัดสระแก้วร่วมกับเทศบาลเมืองสระแก้วดำเนินการจัดงานวันคล้ายวันสถาปนาจังหวัดสระแก้ว และงานสมโภชศาลหลักเมืองจังหวัดสระแก้ว ประจำปี 2565 เพื่อเป็นการเฉลิมฉลองศาลหลักเมืองจังหวัดสระแก้ว ซึ่งเป็นที่เคารพบูชาของประชาชนในเขตเทศบาลเมืองสระแก้ว รวมทั้งประชาชนในจังหวัดสระแก้ว สร้างการมีส่วนร่วมและความสามัคคีของประชาชนในเขตเทศบาลเมืองสระแก้ว และส่วนราชการในจังหวัดสระแก้ว เป็นการสืบสานให้เป็นงานประเพณีแก่อนุชนรุ่นหลังได้ศึกษาและสืบสานต่อไปทีมข่าวสำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดสระแก้วรายงาน
จังหวัดสระแก้วนะที่